ใครเป็นเหมือนกันบ้างครับ จะออกเดินทางไกล แต่งานยุ่งจนค่ำ ไม่ใช่ช่าง ไม่มีเวลาดูแลรถ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ารถเราพร้อมออกเดินทางหรือยัง ถ้าใครที่กำลังเป็นเหมือนกันโชคดีแล้วครับที่ได้ดูคลิปนี้ ดูให้จบนะครับ เพราะว่าเราจะขับไปศูนย์บริการที่รู้จริงและปิดตั้งสามทุ่ม ราคาเฉลยท้ายคลิปเท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีสาขามากถึง สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทย และแต่ละที่รีวิวไม่ต่ำกว่า สี่จุดเก้า ดาว วิ่งเลยครับแบบนี้ ถึงแล้วครับที่ Autoclik จ่ายหลักร้อยรับบริการแบบหลักหมื่น เมื่อผมไปถึงนะครับพี่ช่างก็ออกมาต้อนรับ ผมก็เลยบอกว่าอยากจะตรวจเช็คก่อนออกเดินทาง ที่นี่มีให้บริการตรวจเช็คมากถึง สามสิบเจ็ด รายการจุกๆกันไปเลย บรรยากาศในห้องรับรองตอนกลางคืนนึกว่าอยู่เลาส์เลยนะครับ โอ อา หรูหรามาก แถมมีโต๊ะทำงาน Wi-Fi แรงๆให้คนรักงานอย่างเราทำงานไปดูรถไป คนเป็น โอ ซี ดี แบบผมดูไม่หยุดเลยครับ เบื่อๆก็เดินมาดูของได้นะครับ ผมแอบเล็งใบปัดน้ำฝนกับยางดีๆไว้ครับ จะบอกว่าราคาดีมากครับ ไม่นานพี่ช่างก็ตรวจเสร็จแล้วก็มาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมาเชื่อไหมครับว่าฟรี ใครอยากตรวจเช็คก่อนออกเดินทางแบบนี้นะครับ ต้องที่นี่เลยครับ Autoclik จ่ายหลักร้อย รับบริการแบบหลักหมื่นครับ อ้อ เกือบลืม ที่นี่ยังเติมลมยางไนโตรเจนฟรีด้วยนะครับ